สวัสดีครับผมอาจารย์ปุ๋ยนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงนะครับการ vibrato ด้วยนิ้วนะฮะหลายคนอาจจะไม่เคยใช้นะครับ มันใช้ได้ด้วยเหรอหลายคนเห็นว่า vibrato ด้วยข้อมือมันให้เสียงที่ ชาวร็อกกว่านะแต่ผมมองว่าการ vibrato ด้วยนิ้วมันให้คุณประโยชน์หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ เสียงนะฮะ แต่ว่าเสียงที่ได้มันอาจจะใช้ในบางกรณีนะฮะ คือนิ้วเราเนี่ยสามารถขยับได้โดยที่เราไม่เกร็งได้ในระดับหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราจะเห็นว่าเสียงใน vibrato ด้วยนิ้วอ่ะ ผมว่ามันจะมีลักษณะคล้ายกับเสียงของ tremolo เนี่ย สั่นๆสั้นๆนะฮะมันก็มีเสน่ห์ของมันอีกแบบหนึ่ง เนี่ยนิดเดียวเท่านั้นเอง แต่ทีนี้ความยากของมันก็คือการที่เราจะทำให้มันสั่นนะครับ เกิดการสั่นสะเทือนนะครับ ในระดับที่คงที่เท่ากัน เพราะบางคนเนี่ย มันทำแล้วมันขยิกขยักคือแบบว่าไม่มีการเล่นลักษณะเป็น wave นะเป็น wave แบบนี้ นะก็เลยทำให้การ vibrato ด้วยนิ้วอ่ะไม่เกิดประสิทธิภาพมากพอนะครับ ทีนี้จุดที่สำคัญที่ซ่อนอยู่ในการ vibrato ด้วยนิ้วนั่นก็คือ การปรับน้ำหนักของมือนะครับของการกดอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยลดแรงกดลง เพราะว่าถ้าเราไปกดแน่นเกินไปแล้ว vibrato เนี่ยเรารู้สึกได้เลยว่านิ้วเราเนี่ย นะครับใช้แรงในการเล่นตัวนี้มากเกินไป นะเพราะว่าถ้าเราสามารถกดได้ดีเนี่ยการ vibrato ด้วยนิ้วเนี่ยมันจะวิ่งแค่หน้า fret เล็กๆเท่านั้นเองนะ นี่ข้อมือ นี่ข้อมือแบบลง แบบที่โอชอบใช้นะ เนี่ยคือการ vibrato ก็คือการทำให้โน้ตที่เราเล่นอยู่เนี่ยเกิดการสั่นสะเทือนนะครับ จะสั่นในระดับเสียงที่กว้างหรือแคบหรือถี่แค่ไหนเราก็ต้องดูเงื่อนไขอีกทีหนึ่งว่าเราจะใช้กับอะไรนะครับ ซึ่งการสั่นสะเทือนต่างๆเนี่ย คอร์ดก็ทำได้นะ แต่คุณก็ต้องฝึกว่าในกรณีที่เราจับคอร์ดทุกสายเนี่ยทำยังไงเราจะสามารถสั่นโดยที่เสียงของคอร์ดเนี่ยยังคงอยู่ แต่ผมว่าอย่างนี้ง่ายกว่าเยอะ <laughs> เนี่ย ก็ต้องสั่นอีกทีหนึ่งนะ ก็ต้องเช็คดูว่าเราสามารถที่จะสั่นได้โดยที่ให้เสียงเนี่ยมันยังคงอยู่อย่างสมบูรณ์แบบหรือเปล่า เพราะบางทีเราเผลอไปปล่อยน้ำหนักมืออย่างเงี้ยมันก็ทำให้เสียงหายไปได้ ดังนั้นการ vibrato เนี่ยผมว่าประโยชน์ในการ นอกจากจะทำให้สำเนียงของกีต้าร์เนี่ยดีแล้วเนี่ย การที่เราสามารถที่จะปรับน้ำหนักนิ้วแล้วก็ใช้ข้อต่ออื่นในการเกิดการสั่นสะเทือนพวกนี้เนี่ย มันก็ทำให้เราฝึกได้หลายรูปแบบนะฮะ แต่เราต้องเข้าใจหลักก่อนว่าหลักการที่จะทำให้กล้ามเนื้อเราเนี่ย เกิดการสั่นสะเทือนลักษณะแบบนี้ผมเรียกมันว่า vibration muscle นะครับก็คือการสั่นสะเทือนของกล้ามเนื้อมันจะมีเทคนิคในการสร้างของมันอยู่ด้วยนะครับเพราะว่าเราสามารถใช้ประโยชน์จากจุดนี้มาเล่นดนตรีได้นะครับ เพราะมันเป็นทักษะของการที่เราสามารถเคลื่อนไหวในส่วนของข้อต่อต่างๆนะครับในลักษณะของการสั่นสะเทือนนะครับเราก็มาปรับใช้ในเรื่องของจังหวะในเรื่องของรูปแบบต่างๆในการเล่นกีต้าร์เพราะว่าการสั่นสะเทือนนะครับการทำให้มันเป็นคลื่นสั่นสะเทือนเนี่ยมันจะใช้แรงน้อยมากเพราะว่ามันจะมีจังหวะในการใช้งานของกล้ามเนื้ออยู่ด้วยนะครับผม โอเคนะครับในการ vibrato ด้วยนิ้วก็จะ มีประโยชน์ประมาณนี้นะครับ แต่ต้องใช้ให้เป็นนะใช้ให้เป็นนะแล้วเราก็เลือกใช้ว่าเราอยาก vibrato ด้วยข้อมือด้วยนิ้วด้วยโคนนิ้ว เนี่ย เพราะว่าการทำให้มันสั่นเร็วขนาดเนี้ย มันก็ได้เสียงของ sound ที่แตกต่างออกไปนะครับผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรในการที่เราจะ vibrato ด้วยนิ้ว แต่ว่าเราต้องทำมันให้ดีและสามารถใช้งานได้จริงๆโดยการทำดีหรือไม่ดีเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเสียงที่ออกมากับดนตรีที่เราเล่นเนี่ย มันเข้ากันหรือเปล่านะฮะ ถ้ามันฟังดูแปลงๆนั่นก็แสดงว่ามันอาจจะใช้ผิดที่ผิดโอกาสเกินไปนะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้ครับผมใครสนใจที่จะเรียนรู้นะครับเรื่องของการควบคุมนะครับในส่วนของกายภาพกล้ามเนื้อต่างๆการสร้าง vibration หลักการผ่อนคลายต่างๆเนี่ยเราก็สามารถติดต่อเรียนครับออนไลน์ได้นะครับผมเชื่อว่า ไม่น่าจะค่อยมีที่ไหนสอนนะครับในเรื่องของพวกนี้และอธิบายได้อย่างชัดเจนนะครับผมโอเคลองดูครับผมสวัสดีครับ